ก็อยากจะบอกว่า ห้าคนนี้น่าอิจฉามากจริงๆนะโชคดีมากจริงๆทั้งสิบสองคนก็โชคดีหมดแล้วแล้วก็สิ่งที่พี่บอกว่าน่าอิจฉาก็คือว่าสิ่งที่เราทั้งห้าคนได้โตขึ้นในบ้านเนี่ยมันแบบ มัน Amazing มากแล้วด้วยเวลาแค่ สามสี่ เดือนเนาะ
อืม
คือมันเป็นพี่มองย้อนไปว่าเอ้ยทำได้ยังไงวะคือสิ่งที่เราเรียนรู้และผ่านมันไปแล้วเราทุกคนมีจุดให้ก้าวผ่านหมดเลยนะเราโตขึ้นชัดเจนมากอะ ที่อยากฝากไว้ก็คือว่าเราอยากอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเด็ดขาด
ถูก
พอออกไปเจอโลกภายนอกมันจะมีโอ้โหเสียงเข้ามาทุกอย่างถ้าด้านลบด้านบวกคำคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราโตขึ้นแล้วทำไมต้องกลับไปนอยอีกวะถูกปะกลับไปสนใจปัญหาเดิมๆตอนนี้เราแค่แววตาที่มองพี่ๆมองพี่พวกเนี้ย ไม่เหมือนเดิมเลยนะเป็นคนละคนเลย
อืมอืม
คือเวลาพี่เห็นเหตุการณ์ที่ทำให้น้องๆโตขึ้นแล้วพี่ก็ คือเอาจริงคือซึ้งอะแบบว่าเฮ้ยแคทมันเปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยไอ้มันหายได้ยังไงวะไอ้โซ่ก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่โซ่อะมีช่วงที่แบบดีมากๆเลยคือช่วงกลางๆที่แบบว่าเราโซ่
อืม อืม
พี่แซวยังไงก็ตามอะโซ่ไม่กลัวเลย แล้วพี่ชอบคนนี้มากที่สุดคนที่แบบว่าเวลาเราจะด่าเราจะติอะไรก็ตามเราประมาณว่าก็แค่แบบเฮ้ยเอาใหม่วะพี่ แต่ตอนหลังเรากังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำเราไปกังวลว่าคนนอกจะเกลียดเราอะไรไหมซึ่งมันมีอยู่แล้วอะทุกคนมันมีหมดอะจะไปกลัวทำไมวะ ยิ่งกังวลมันยิ่งทำลายเราเข้าไปใหญ่มันยังไม่เกิดด้วยซ้ำ
ใช่
คำพูดที่ครูทุกคนพูดออกมานี่สุดคือคำพูดว่า อย่าไปกังวลสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ คิดแค่นี้แล้วตัดมันไปเลยนะถ้าแก้ไขไม่ได้ตัดไปเลยจบแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเหมือนที่ครูบิวบอกสมัยก่อนพี่ทำหนังอะพี่เป็นคนที่ คือพูดตรงพี่เป็นคน perfectionist คือพี่ คือแปลว่าเรื่องเยอะนั่นแหละ <laughs> คือพี่เป็นคนเรื่องมากมากๆแล้วกังวลมันดีหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่พร้อมเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราคิดแค่ว่าถ้าวินาทีนั้นอะเราถ่ายเราถ่ายมันด้วยความที่แบบเราเต็มที่แล้วอะ บทเราเราคิดว่าตรงนี้เป๊ะที่สุดแล้วนักแสดงเราเค้นมันมากสุดแล้วอะมันได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละพอผ่านไปเราก็ภูมิใจว่าเราทำได้แค่เราทำได้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้ว ก็จะไม่น้อยเลย
อืม
คือพี่เชื่ออยู่เสมอว่ามันมีคนช่วยเราทำอะไรบางอย่างอยู่จากข้างบนนะนะไม่รู้เหมือนกันนะ คือวินาทีนั้นมันต้องมีหยดอะไรแบบทำไมเราถึงเราถึงเป็นอย่างนั้นนะวินาทีนั้นมันจะมันจะมีโชคชะตาอะไรบางอย่างขอแค่เราเต็มที่ก็พอ
เชื่อเหมือนกันเลย
อืม
หรือเขาชอบเชื่อว่าเขาอาจจะ บางทีที่มันเจออุปสรรคคุณจะเชื่อว่ามันเขากำลังส่งโจทย์อะไรให้เรา แก้โจทย์สิ่งที่เราทำไม่ได้อยู่
ใช่
อืม
แล้วคำคิดดูเด็กเราเราอยู่กันตรงนี้เพื่อนๆเราทุกคนครูครูพี่ๆพ่อแม่อย่างเงี้ย เราบางทีเราดันลืมไปลืมจะแคร์เขาเราดันไปสนใจคำที่ใครก็ไม่รู้อะสมมติทวีตมาอันหนึ่งอะซึ่งไอ้พวกทวีตร้ายๆมามันมักจะแบบ เป็นหน้าไข่หน้าอะไรที่แบบว่าไม่ไม่แสดงตัวอยู่แล้วเนอะ
หน้าใคร
<laughs> คือมันไม่กล้าไงคือหมายถึงว่าไม่มีรูปโปรไฟล์มันไม่กล้าแสดงตัวหรอก
ไม่มีรูปไม่มีรูป ไม่มีรูปโปรไฟล์
เหมือนนักเลงคีย์บอร์ดมันมีเยอะ
นักเรียนคีย์บอร์ด
พวกครูเจอทุกคนเลยนะ ทวีตมาเสียหายเต็มไปหมดประมาณว่ารักเด็กไม่เท่ากันบ้างละอะไรบ้างอะไรเงี้ย ครูก็ไม่สนอยู่แล้วเพราะครูครูชัดเจนอะ เหมือนวันนั้นที่ครูเข้าไปหาแคทอะ ไปเรียกตัวเองว่าครูเลยเปลี่ยนไปจริง <laughs> ไม่เคยคิดไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นครูอะไรเงี้ยเข้าไปพี่ก็รู้สึกว่าเราต้องพูดไม่งั้นไม่งั้นแคทก็จะไม่ไม่พัฒนา
เห็นไหมล่ะพี่โต้ ร้อยครูโต้ง
แล้วมันเป็นไงล่ะพี่รู้สึกโอ้โหโคตรภูมิใจที่วันนั้นแบบ
ตัดสินใจเข้ามาใช่ไหม
ทำให้เออตัดสินใจเข้ามา ก็รักษาความดีนี้ไว้ตลอดครับแค่นั้นแหละ
ขอบคุณค่ะ
เย้
เฮ้
เฮ้
<laughs>
ครูบิวอันนี้
มันปิดจริงๆนะ
นี่นี่อันนี้ด้วย
จริงเหรอเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ กินข้าวเหอะปะเครียด
เออพร้อมแล้วเหรอ
กินข้าวเหรอวะ
คิดว่าละคิดไว้พร้อมแล้วล่ะ อะไรในหัว
โอ้ come on hey.